มื้อนี้เรามาติดตั้งอยู่สว่างวีระวงศ์นะครับ อยู่แปลงหญ้าของแม่มะลิเนาะ แม่มะลิเพิ่นปลูกหญ้าได้ขี่ใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับ ค่าไฟก็ เดือนละ สองพัน เนาะ มื้อนี้ตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้โซล่าเซลล์เพิ่นว่าสองเดือนคืนทุนนะครับ รอติดตามเบิ่งนะครับกะ รับเป็นครอบครัวสาตาแล้วนะครับ ใส่เสื้อเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูทีมงานของเรานะครับกำลังตั้งแผงกันนะครับ นี่เลยนะครับ แปลงหญ้านะครับ ปลูกหญ้าขาย อ่า หลายไร่เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูน้ำกับทีมงานของเรานะครับ เริ่มเปิด เริ่มเปิดปั๊มนะครับ อันนี้น้ำมันยังขุ่นอยู่นะครับ เพราะเราลงปั๊มเมื่อกี้ เป็นบ่อบาดาลหานิ้วได้เนาะ ห้านิ้วสามสิบเมตรนะครับ เราหย่อนที่
ก็แปด
อ่า ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่
ยี่แปด
ยี่ ยี่ ยี่แปดเมตรนะครับ งั้นบอกช่าง ช่าง ช่างแดงขึ้นไปยี่สิบห้าเมตรบางหัน
โอ้อันตัดบ่ลงบ่เบิดเนาะยี่สิบห้าแม่น
อ่า ลงได้ยี่สิบห้าเมตรนะครับมันลงไม่หมด
เออ
ลงได้ยี่สิบห้าเมตรหกท่อนกับอีกหนึ่งเมตรนะครับ
ลงบ่เบิด
น้ำประมาณนี้เลยนะครับ หนึ่ง ท่อสองนิ้วนะครับ สิบสี่จุดห้า คิว เดี๋ยวเราไล่ให้มันใสนะครับ
ไปยี่สิบแปดนี่ก็มีแบบนี้
ให้มันใสก่อน แผงด้านหลังเป็นโมโนนะครับ สี่ อ่า ซีลฟิล์มนะครับ สามร้อยห้าสิบวัตต์จำนวนสามแผงนะครับ ตัวแผงของเรานี่เป็นซีลฟิล์มนะครับ โมโน half cut cell จำนวนสามแผงนะครับ multi busbar นะครับ เซลล์สวยๆเลยนะครับ สามแผง ฝั่งด้านนี้เป็น อ่า nameplate นะครับ เดี๋ยวให้ดูซีลฟิล์มนะครับ สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดสอบเครื่องอยู่นะครับบ่อก็อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ ก็เป็นการปลูกหญ้านะครับ แถวนี้ปลูกหญ้าขายนะครับ ในเขตไอ อ่าสว่างวีระวงศ์นะครับ แถวใกล้ๆกับ อ่า สะพานโดมนะครับ ปลูกหญ้าอย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับ ค่าไฟก็เดือนละประมาณ สองพัน นะครับ วันนี้คือตัดสินใจเปลี่ยนนะครับ หันมาใช้โซล่าเซลล์นะครับ ไรเนี่ยนี่จักเดือนละได้ขึ้นขึ้น
สองเดือนนี่ละ
ฟาดอีดี เป็นจะมา
บางเที่ยคันได้หญ้าหลายๆแบบนี้บ่ถึงสองเดือนซ้ำบ่จัก
วะ เป็นเป็นจะมาปลูกหญ้าขายเหรอเศร้าเห็ดโซล่าเซลล์มา แสดงว่าได้เดือนละหมื่นกว่าด้วยนี่
แม่น
ย่างบ่ได้แล้วก็ตีไปเก้าหมื่นเก้าพัน
โอ้บ่ได้เก้าพัน
ปีละพุ่นบ่เฮ้ย
เดือนละเก้าพันที่ ย่างบ่ได้
สองเดือนขึ้นทุนว่าธรรมดาแล้ว
หลายกำลังขี่เลย
ตอนนี้น้ำน้ำนี่ใสแล้วนะครับ เราลองมาสักพักใหญ่ๆตอนนี้ใสใสปิ้งแล้วนะครับน้ำ เดี๋ยวเราคงได้เก็บงานกันนะครับ ใสดีแล้วนะครับน้ำ ก็เป็นบ่อห้านะครับ แต่ข้างล่างนี้ค่อนข้างจะฟิตนะครับลงปั๊มเบียดเบียดเลยนะครับ น้ำก็อาจจะเดินยังไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับเราออกมานะครับสองนิ้วก็เต็มนะครับสองนิ้วก็เต็ม เก็บงานได้
แต่ว่าของเตอร์เฮ็ดดีกว่าของบุกโต่งเด้ เตอร์เฮ็ดโค้งเฮ็ดเนี่ย โค้งเอามาให้เขายี่สิบไร่ก็จะขาใหม่เบิด
ใช้ขาใหม่มัน มันผุจักจักน้อยขันใหม่ว่าดีมันก็ได้มาเปลี่ยนติ
เบิ่งออกนะก็เป็นของบุกโต่ง
เออ
ขาใหม่ก็เจ้าของไปแบกก็ว่าแต่ได้ปลาอย่างดีพอ
ที่จะขาใหม่
เป็นนำอิหยังแหน่เนี่ย
ปัญหากะปัญหาธรรมชาติก็คือมดขี้เกียม แต่ว่าเบื้องต้นน่ะผมกันให้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ นะครับกันกันให้หมดแต่ว่าเฮาเฮาอยู่เฮาก็ อาทิตย์หนึ่งเฮามาเปิดเครื่องเฮาเช็คทีหนึ่งก็ได้ นะครับใส่แนวกันไว้ พวกแผงก็ ทำความสะอาดถ้ามีฝุ่นมีหยังเฮาก็น้ำล้างออก ผ้าเช็ดเป็นน้ำสะอาดน้ำมันนี่ละบ่ต้องเอาผงซักฟอกแชมพูด้วยครับ ให้ล้างล้างช่วงช่วงแลงๆช่วงห่มๆ
คือแผงเพิ่นบ่ทำงานล่ะให้เพิ่นเย็นๆซะก่อนจั่งล้าง
แม่น อย่าอย่าล้างตอนร้อน ตอนหันล้างตอนร้อนมันสิ มันสิแห้งบ่ทันมันจะทิ้งคราบไว้ ครับ
ล้างแล้วก็ต้องเช็ดให้แห้งนำแม่นบ่แนวนี้
ครับอย่าให้มันเป็นคราบ เป็นคราบมันก็บังแดดเรา
ระบบน้ำ ไป
กล้องก็คือมืดแท้
ย้อนแสงบ่
คือจั่งงานไฟหว่างวันเสาร์
นี่ก็เก็บรายละเอียดนะครับเกือบครบแล้วนะครับงานสายไฟงานท่อร้อยสายนะครับฝังไปที่บ่อนะครับฝังจริงๆนะครับไม่ได้เดินลอยนะครับฝังไปเลย นะครับนี่ นะครับ ตอนนั้นลดเข้าเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับลดไปที่เมนเดิมนะครับที่ใช้อยู่นะครับที่ใช้อยู่ในแปลงหญ้านะครับออกจากบ่อสองนิ้วนะครับตอนทดสอบทดสอบสองนิ้วนะครับตอนนี้ ลดเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับเข้าแปลง นะครับ เพราะว่าเมนเดิมเป็น หนึ่งจุดห้า อยู่นะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนเมน น้ำก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะเป็นบ่อเก่าที่ใช้อยู่แล้วนะครับเป็น ช่างเหมียวเป็นคนเจาะนะครับเขตพื้นที่สว่างวีระวงศ์นะครับตอนนี้ก็มั่นใจได้ในฝีมือระดับหนึ่งนะครับดู นะครับสี่นิ้วก็คือลงปั๊มได้ นะครับถ้าเป็นงานช่างเหมียวนะครับแนะนำนะครับถ้าโซนสว่างวีระวงศ์
จับสลาก
เบรกเกอร์กันฟ้านะครับ สายไฟนะครับหางปลาทุกจุดนะครับย้ำแน่นนะครับ ดูน้ำหลังจากเราต่อมานะครับนี่เราต่อมานะครับ อ่าตอนนี้ตอนนี้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับเราเรารีดมาเป็น หนึ่งจุดห้า เพราะว่าเมนเดิมในในในแปลงหญ้านี้เป็น หนึ่งจุดห้า อยู่นะครับน้ำก็ออกประมาณนี้เลยนะครับออก อ่าลูกค้าบอกออกเข้ากับปั๊มไฟฟ้าตัวเดิมนะครับ หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ อ่าก็ จบงานนะครับจบงานที่แปลงหญ้าอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับอ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ อ่าทักทายเข้ามานะครับงานคุณภาพแผงเกรดมาตรฐานเพียวันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอ่า เอฟ ซี นะครับทางแม่มะลินะครับติดต่อเราเข้ามานะครับติดตั้งเรียบร้อยขอบคุณครับ